ดีน้องๆชาวไทยที่น่ารักทุกท่านด้วยวันนี้ก็อยู่กับพี่เดฟทีวีเช่นเคยเอาละพี่มีสาระดีๆแล้วนะฮะภายในเกม Freefire ก่อนอื่นก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะเอาละเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าวันนี้นะมีกิจกรรมมาใหม่ในเกม Freefire นะ จี เอ็ม เขาจัดขึ้นมานะฮะต้องไปที่หน้าประกาศและเราจะรู้นะ ปรับนี่นะฮะ นี่เลยนะ จี เอ็ม เขาแจกอีกแล้วนะฮะกล่องสุ่มสกินปืนนะเออสามารถทำได้ง่ายมากเลยนะฮะทำภารกิจง่ายมากๆเขาบอกว่าใช้อาวุธแต่ละประเภทนะในการสังหารศัตรูเพื่อรับของรางวัล อ่าอันแรกเลยนะเขาให้ใช้ เอ เค นะยิงศัตรูสามครั้งนะสามตัวอันที่สองนะฮะใช้ลูกซอง เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะยิงศัตรูสามครั้งหรือสามตัวนั่นเองนะต่อไปเป็น เอ็ม พี ห้า นะยิงศัตรูสามครั้งหรือสามตัวนั่นเองนะต่อไปเป็นก็ ยู พี เอ็ม เอ่อ ยู เอ็ม พี นะสามครั้งสามตัวเหมือนกันเช่นเคย เอาล่ะปืนต่อไปก็เป็นเป็นปืน เอ็ม พี สี่สิบ นะสามตัวนะ แล้วก็ปืนฟาร์มาสยิงสามตัวเหมือนกันนะถ้าเรายิงครบตามจำนวนเราก็สามารถมารับของฟรีกันได้เลยนะ โอเคเดี๋ยวพี่ก็จะมาเปิดรับของวันเลยนะสำหรับน้องคนไหนนะที่ยังไม่ได้มา ทำภารกิจเพื่อที่รับกล่องสุ่มสกินปืนฟรีนะให้รีบเข้ามาภายใน วันที่วันที่เท่าไหร่นะวันที่สิบนะเพราะว่ากิจกรรมมันมีถึงวันที่สิบนะก่อนเที่ยงคืนนะเพราะว่ากิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงวันที่สิบเอ็ดนะครับไอ้ไม่ใช่ที่สิบเอ็ดถึงถึงวันที่สิบนะ โอเค โอเคเดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องสุ่มสกินปืนเลยดีกว่าเพื่อรับรางวัลเลยนะ อ่ากล่องแรก มันมันให้เปิดเลยแล้วเนี่ย มาเดี๋ยวเราจะเปิดพร้อมๆกันเลยนะ ถาวรไหมโอ้โห เกลือเกลืออีกแล้วของฟรีเราอ่าลูกซองนะฮะลูกซอง ลูกซองไฟมา โอ้โหนึกว่าจะถาวรแต่ก็ไม่ถาวรนะ เอ็ม พี ห้า ต่อไปก็จะเป็นปืน ยู เอ็ม พี นะ มา โอ้ my god ต่อไปเป็น เอ็ม พี สี่สิบ อ๋อ ยู เอ็ม พี อะ ฟาร์มาจัดไปไวรัล ถาวรไหมโอ้นึกว่าจะถาวรแต่ก็ไม่ถาวรนะโอเคสำหรับน้องคนไหนนะที่ยังไม่ได้มาทำภารกิจย้ำอีกทีหนึ่งละให้รีบมาทำก่อนวันที่สิบนะเดี๋ยวมันจะหมดเขตนะเรามาเอาของฟรีกันดีกว่าใครที่ได้ของถาวรก็อย่าลืมมาแสดงความเห็นให้พี่ด้วยนะใต้คลิปนี้นะเขาของฟรีได้ของถาวรอีกแล้วนะพี่ไม่ได้ของถาวรเลยเปิดมากี่กล่องวะ เขาแจกกี่กล่องนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกกล่องนะโอ้ my god ก็ตามนี้นะสำหรับเพื่อนคนไหนที่ยังไม่ได้รับนะก็สามารถแชร์เอาไว้ให้เพื่อนกันได้นะเพื่อเพื่อที่รีบมารับรางวัลของฟรีจาก จี เอ็ม กันก่อนเลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในคลังก่อนว่ามีปืนอะไรบ้างที่เราได้ไป อ่า ยู เอ็ม พี ปืนนี้นะ ก็เฟี้ยวฟ้าวอยู่นะ magazine มันมันเพิ่ม damage แค่ magazine นะ แล้วก็เราไปดู เอ็ม พี ห้า ดีกว่า เอ็ม พี ไฟว์ นะ อันนี้ก็จะเพิ่มแค่ความแม่นยำนะฮะ ระยะในการยิงนี่แบบว่าโคตรต่ำเลย มาดูปืนต่อไปกันดีกว่า ยู เอส เอส นะ ยู เอส เอส นี่ก็ความ reload เร็วนะ ต่ำลงมากเลย เพราะว่ามันเพิ่มอะไรนะ มันเพิ่ม เพิ่ม magazine นะ แล้วก็การแม่นยำนิดนึงนะ ไม่เยอะมาก ต่อไปเรามาดูปืน ลูกซองไฟกันดีกว่านะ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะ ตัวนี้ก็ถือว่าสุดจัดประบอกเลยความยิงนะสุดจัดเลยนะ แต่เสียอย่างหนึ่งในการอัตราในการยิงนะ มันมันนิดเดียวนะ ลดมานิดนึง magazine ดีมากครับ ตอนนี้ damage นี่บอกว่าสุดจัดประหลัดบอกเลย สองเท่าเลยนะ ถ้าปืนนี้เหรอ ปืนนี้ก็ magazine เยอะเฉยๆนะ ที่ได้จากภารกิจเออของรางวัลที่แบบว่าเขาแจกกันมา อันนี้ก็ได้แจกมาจากกิจกรรมทำแบบสอบถามนะ ตั้งแต่ อี พี หนึ่งถึงถึงอะไรถึงแปดหรือหกหรือหกนี่แหละจำไม่ได้นะ แต่ก็ได้ถาวรมาสุดจัดประหลัดบอกเลยอ่ะ ใครที่ไม่ได้ที่ไม่ได้มาทำภารกิจแล้วทำคะแนนไม่ถึงก็ต้องเสียใจด้วย นี่เลยก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ลูกซองนะ สเปซนะ อัตราแม่นยำนี่เลยสุดเลยอ่ะ คูณสองเลยนะ แต่ความเร็วเร็วเลย reload กระสุนนี่ช้ามาก ก็ประมาณนี้นะ สิ่งที่พี่ได้นะ มันของไม่ถาวรนะฮะ เป็นเป็นรายวันรายชั่วโมงนะ โอเคสำหรับใครที่เปิดกล่องฟรีจากกิจกรรมได้ถาวรก็ถือว่าสุดจัดประหลัดบอกเลยโคตรโชคดีเลยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ มาบอกน้องๆกับของฟรีกิจกรรม Freefire นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เจอกันคลิปหน้านะ ว่ามีกิจกรรมอะไรมาใหม่จาก Freefire เดี๋ยวพี่จะเอามารีวิวให้อีกทีหนึ่งนะครับ